ในชีวิตทุกคนมักจะเจอกับอุปสรรคที่ท้าทายแต่สิ่งที่แยกคนสำเร็จออกจากคนทั่วไปคือการเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมันแทนที่จะหลีกเลี่ยงหลายคนเลือกทางที่ง่ายกว่า หรือหลีกหนีจากความยากลำบาก แต่ความสำเร็จที่แท้จริงมักจะอยู่ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทายฝ่าอุปสรรคที่คนอื่นกลัวแล้วคุณจะค้นพบว่าแรงผลักดันจากการต่อสู้กับความยากลำบากคือสิ่งที่นำคุณไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และไม่เหมือนใคร การก้าวออกจากความสะดวกสบาย คนส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะเลือกทำสิ่งที่สะดวกสบายหรือสิ่งที่ทำได้ง่าย เพราะมันช่วยลดความเสี่ยงและความไม่แน่นอนในชีวิต เช่นการเลือกงานที่มั่นคง หรือการทำตามเส้นทางที่คนส่วนใหญ่เคยทำกันมาก่อน การเดินตามเส้นทางที่คนอื่นเดินอาจจะทำให้เราไม่ต้องเจอกับอุปสรรค หรือความท้าทายแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เราไม่ได้เติบโต หรือได้สัมผัสกับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจจะมีค่ามากกว่า การทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำจึงเป็นการเลือกก้าวออกจากพื้นที่ความสะดวกสบายสู่พื้นที่ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อเราเผชิญกับสิ่งที่ยากและท้าทายเราจะได้เรียนรู้และเติบโตในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเป็นสิ่งที่คนที่เลือกเส้นทางที่สะดวกสบายอาจจะไม่เคยได้สัมผัส การเรียนรู้จากความล้มเหลว หนึ่งในสิ่งที่หลายคนหลีกเลี่ยงคือความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวมักจะมาพร้อมกับความรู้สึกผิดหวังความกลัว และความอับอายการทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำหมายถึงการต้องเผชิญกับความล้มเหลวที่อาจเกิดขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะได้เรียนรู้จากมันและเติบโตขึ้น คนที่เลือกทำในสิ่งที่ยากและไม่เป็นที่นิยมมักจะเข้าใจว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่เป็นบทเรียนที่สำคัญความล้มเหลวทำให้เรามีโอกาสในการพัฒนาทักษะที่สำคัญ และปรับปรุงแนวทางในการทำสิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้นในครั้งถัดไปเมื่อเราสามารถยอมรับความล้มเหลว และเรียนรู้จากมันได้เราจะสามารถพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาและการตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม บางครั้งสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำอาจจะเป็นสิ่งที่มีความแปลกใหม่ หรือแตกต่างจากแนวคิดที่เคยมีมาการเลือกที่จะทำสิ่งเหล่านี้ จึงช่วยให้เราสามารถคิดและมองหาวิธีการที่ไม่เหมือนใครได้ความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมมักเกิดจากการท้าทายสิ่งที่เป็นแบบแผนเดิมๆและการมองหาหนทางใหม่ในการแก้ปัญหาหรือทำสิ่งต่างๆ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือในโลกของธุรกิจและเทคโนโลยีหลายครั้งที่บริษัทหรือบุคคลที่ประสบความสำเร็จจะมองหาสิ่งที่คนอื่นยังไม่เห็นหรือทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำเช่นการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการสร้างสินค้าและบริการที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งบางครั้งอาจจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงสูง แต่ผลที่ได้กลับเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ การเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง การทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง เพราะเมื่อเราเผชิญกับความท้าทาย และสามารถผ่านมันไปได้เราจะเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นการประสบความสำเร็จในสิ่งที่ยาก หรือไม่เป็นที่นิยมทำให้เรามั่นใจในความสามารถของตัวเอง และเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ในทางกลับกันการทำในสิ่งที่ง่ายและตามกระแสอาจทำให้เราไม่รู้สึกถึงความสำเร็จที่แท้จริง เพราะเราไม่ได้เผชิญกับความท้าทายที่ทำให้เราเติบโตดังนั้นการเลือกที่จะทำสิ่งที่ยาก และไม่เป็นที่นิยมจะช่วยให้เราเห็นพลังในตัวเอง และรู้ว่าตัวเราเองมีความสามารถที่ไม่จำกัด การสร้างความแตกต่างและโอกาสใหม่ เมื่อเรากล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำสิ่งหนึ่งที่เราได้กลับมาคือการสร้างความแตกต่างในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันความสามารถในการทำสิ่งที่แตกต่าง และแปลกใหม่มักเป็นสิ่งที่ชวยอให้เราโดดเด่นการเลือกทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำเป็นการสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเองไม่ว่าจะในงานธุรกิจการเรียนหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันความแตกต่างนี้อาจจะทำให้เราได้รับโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อนเช่นโอกาสในการทำงานที่ดีกว่า หรือโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มีค่า การสร้างเครือข่ายที่มีคุณค่า การทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำยังสามารถช่วยเราในการสร้างเครือข่ายที่มีคุณค่าและแตกต่างจากคนทั่วไปเมื่อเรากล้าเผชิญหน้ากับโอกาสที่ไม่เป็นที่นิยมเรามักจะพบเจอคนที่มีความคิดหรือมุมมองที่แตกต่างออกไปซึ่งสามารถเป็นแหล่งที่มาของการสนับสนุนและแนวคิดใหม่ๆการสร้างความสัมพันธ์กับผู้ที่กล้าเผชิญความท้าทายเช่นเดียวกับเราจะช่วยเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้หรือการทำงานร่วมกันในอนาคต เครือข่ายเหล่านี้อาจไม่ใช่เครือข่ายที่มีจำนวนมากแต่จะเต็มไปด้วยคุณค่าที่แท้จริงซึ่งช่วยเสริมความแข็งแกร่ง และเปิดโอกาสในการก้าวหน้าทั้งในแง่ของอาชีพและชีวิตส่วนตัว การฝึกฝนความอดทนและความเพียร ในกระบวนการทำสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำบางครั้งเราจะต้องฝ่าฟันความยากลำบากและอาจจะพบกับอุปสรรคมากมายที่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถเอาชนะได้ในทันทีการทำในสิ่งที่ยากลำบากเหล่านี้ จะช่วยฝึกฝนความอดทน และความเพียรให้กับเราเองโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผลลัพธ์ไม่เป็นที่พอใจหรือไม่เห็นผลในระยะสั้นความอดทนในการพยายามต่อไปจนกว่าจะสำเร็จคือหนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต การทำในสิ่งที่ยากนั้นสอนเราให้เข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำสิ่งที่ง่ายหรือทำเพียงแค่ครั้งเดียวแต่คือการทำสิ่งนั้นซ้ำๆด้วยความตั้งใจแม้จะเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรค การเตรียมตัวเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ในที่สุดการทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำอาจจะเป็นการเตรียมตัวสำหรับอนาคตที่ดีกว่าการเลือกเส้นทางที่ยาก และไม่เป็นที่นิยมสามารถเปิดประตูสู่โอกาสที่ไม่มีใครเห็นมาก่อนอาจจะเป็นงานที่ไม่เคยมีใครคาดถึงหรือการลงทุนในสิ่งที่คนอื่นมองข้ามไปการทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำทำให้เราอยู่ในจุดที่ไม่เหมือนใครและทำให้เราได้เตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆในอนาคตการพัฒนาทักษะและประสบการณ์จากการเผชิญกับสิ่งที่ยากจะช่วยให้เรามีความพร้อมในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด ซึ่งในบางครั้งอาจจะกลายเป็นความได้เปรียบในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง การค้นหาความสุขและความหมายในชีวิต สุดท้ายการทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำอาจจะนำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงหลายครั้งคนเรามักจะหลงทางในสิ่งที่สังคม หรือคนรอบข้างบอกว่าควรทำจนลืมถามตัวเองว่าสิ่งนั้นทำให้เรามีความสุขจริง ๆ หรือไม่การกล้าที่จะทำสิ่งที่ต่างออกไปอาจทำให้เราค้นพบสิ่งที่มีความหมายในชีวิตของเราการได้ทำสิ่งที่เรารัก หรือมีความสนใจจริง ๆ แม้ จะดูเป็นทางเลือกที่ยากลำบากก็อาจเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเติมเต็ม และมีความสุขอย่างแท้จริง การเลือกทำในสิ่งที่ยากหรือไม่เป็นที่นิยมสามารถเปิดโอกาสให้เราได้สัมผัสกับความรู้สึกของความสำเร็จ และความพึงพอใจในตัวเองที่สำคัญคือการทำสิ่งนั้นด้วยความรักและความตั้งใจเพื่อที่ในที่สุดเราจะได้พบกับความหมายที่แท้จริงของชีวิต 10. การสร้างนิสัยที่ดีและความมุ่งมั่นในระยะยาว การเลือกทำสิ่งที่ยากหรือไม่เป็นที่นิยมยังช่วยสร้างนิสัย และความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งในตัวเรา เมื่อเราเผชิญกับอุปสรรคหรือความยากลำบากในการทำสิ่งที่แตกต่างจากคนทั่วไปเราจะได้เรียนรู้ที่จะรักษาความมุ่งมั่น และทำงานอย่างต่อเนื่องแม้จะมีความท้าทาย บางครั้งการทำในสิ่งที่ยากไม่ได้ให้ผลลัพธ์ทันที หรือไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากกระบวนการนั้น คือการพัฒนาความสามารถในการยืนหยัด และทำงานหนักอย่างไม่ย่อท้อความมุ่งมั่น และการทำซ้ำๆด้วยความพยายามคือสิ่งที่ช่วยให้เราเติบโต และพัฒนาตัวเองในระยะยาวแม้ จะต้องเผชิญกับความยากลำบากในระหว่างทาง การพัฒนานิสัยเหล่านี้ จะมีผลในระยะยาว เพราะมันช่วยสร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับการทำงานหรือการตัดสินใจในอนาคต เมื่อเราสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำได้เราก็จะได้พัฒนาความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากขึ้นในอนาคต การมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้น การทำสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำยังช่วยให้เราได้มองโลกในมุมมองที่กว้างขึ้นคนส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะมองสิ่งที่ทำง่าย และเส้นทางที่คุ้นเคย เพราะมันสบาย และไม่ท้าทายแต่การกล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่เป็นที่นิยม จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของสิ่งต่างๆ ที่คนอื่นอาจมองข้ามไป เราจะได้เข้าใจว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสที่ซ่อนอยู่ในที่ที่คนส่วนใหญ่ไม่สนใจการเปิดใจ และกล้าที่จะสำรวจเส้นทางใหม่ๆ จะทำให้เราเห็นมุมมองที่แตกต่าง ซึ่งช่วยในการตัดสินใจ และการแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคต การเห็นโลกในมุมมองที่กว้างขึ้นยังช่วยให้เราเข้าใจคนอื่น และสภาพแวดล้อมที่เราต้องเผชิญดีขึ้นด้วย การเสริมสร้างจิตใจที่แข็งแกร่ง และทัศนคติเชิงบวก การทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำยังเป็นการฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่งการเผชิญกับความท้าทายไม่ว่า จะในเรื่องงานหรือชีวิตส่วนตัวช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเครียดและอุปสรรคที่เกิดขึ้นการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ช่วยสร้างความมั่นคงทางจิตใจทำให้เราไม่หวาดกลัวต่อความล้มเหลว หรือปัญหาที่จะมาถึง นอกจากนี้การทำสิ่งที่ยากยังส่งเสริมการมีทัศนคติที่เชื่อในความสามารถของตัวเองเมื่อเราผ่านพ้นอุปสรรคได้เราจะเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองมากขึ้น และเข้าใจว่าเราสามารถเอาชนะปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตได้ด้วยความพยายาม และความอดทนนี่คือการสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจที่ไม่สามารถหาซื้อได้แต่สามารถพัฒนาขึ้นจากประสบการณ์จริง การทำให้ความฝันของเรากลายเป็นจริง หลายครั้งที่คนอื่นไม่อยากทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะมันเป็นความฝันที่ดูไกลเกินเอื้อมหรือท้าทายเกินไปแต่สำหรับคนที่กล้าเดินตามความฝัน และทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำการทำงานหนัก และการไม่ย่อท้อ จะทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นจริงแม้จะต้องใช้เวลาหรือเผชิญกับอุปสรรคมากมายก็ตาม การเลือกที่จะเดินตามเส้นทางของตัวเองแม้จะยากลำบากเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตความฝันที่ดูเหมือนจะไม่สามารถเป็นจริงได้ในตอนแรกอาจกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในภายหลังหากเรามีความกล้าในการทำสิ่งที่ท้าทาย สรุปสุดท้าย การทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำเป็นการเลือกเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และโอกาสที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ ผลที่ได้จากการเดินตามเส้นทางนี้อาจไม่มาในทันที แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาคือการเติบโต ทั้งในด้านความคิดความสามารถ และความมุ่งมั่นในชีวิตเมื่อเรากล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำเราจะได้พบกับโอกาสที่ไม่เคยมีใครได้พบเจอ และสามารถสร้างความแตกต่างในชีวิตของตัวเองรวมถึงการเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น การทำในสิ่งที่ยากไม่ได้แปลว่าทุกครั้งจะสำเร็จทันที แต่การเรียนรู้จากความพยายามและประสบการณ์จะทำให้เรากลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง และพร้อมเผชิญกับทุกความท้าทายในอนาคต